ลอง สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาถ่ายอั่น บริเวณอั่นต้นไม้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นพลับพลึงงามงาม นี่พลับพลึงย้ายมาใหม่เด้อที่แรกมันอยู่ฝั่งพู้น ย้ายมาใหม่พี่น้อง เรียงจัดระเบียบใหม่ พอย้ายมาต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาเลยพี่น้องเอ้ยเอามาไว้ทางพี้ ยังบ่ทันได้เรียงเป็นดีๆอยู่ เอามา ตั้งไว้ซื่อๆ พอให้อั่นเบิดจากบริเวณหั้นซื่อๆพี่น้อง เพราะว่ามันทางพู้นมันรก ต้นอันนี้คือกันโอ้ยย้านนั่นเด้ย้านเหี่ยวเด้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นมันนั่น รากเขาหยั่งถึงดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอเราเอามาปลูกพอเรายกมาพี้ก็ย้านรากเขา เฉาเด้เนาะย้านเขาตายบ่แม่นหยังดอก ย้านเขาตาย นี่แหมพี่น้องย้านตายให้ไปขอเขามา เอามาตั้งไว้นี่ นี่ก็เปลี่ยนมาใส่ทางนี้พี่น้อง เปลี่ยนมาใส่ทางนี้ เปลี่ยนมาใหม่ อันนี้อันนี้ก็ต้นบัก อันนี้ต้นส้มนี่ต้นส้ม นี่เปลี่ยนมาทางพี้เบิดพี่น้องหันมาทางพี้เบิดค่ะอันนี้ก็คือกันหันมาทางพี้เบิด พี่หันมาพี้เบิดแล้ว โล่งโจ้งเบิดหม้องใดก็ได้ จัดระเบียบใหม่พี่น้อง แปลนไม้ลายเลยเห็นบ่แปลนเบิด เพิ่นให้คนงานมาซอยนะคนงานซอย ซอย แปลนไม้ลายเลยเกลี้ยงคึกเลยพี่น้อง เกลี้ยงทั่วดัวดีเลยบัดนี้ ต้นอันนั้นก็ใหญ่ใหญ่พู้นต้นนั้น เงินไหลนองทองไหลมาขึ้นไปเทิงอั่นต้นบักม่วงขึ้นไปเทิงต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปหลาย แปลนไม้ลายเลยพี่น้องบัดนี้ เกลี้ยงคึกเลย เพิ่นได้ได้ลูกน้องอั่นเพิ่นมาซอย ซอยกันสองคน ลูกน้องเพิ่นขยันขยัน เฮ็ดแปลนเบิดพี่น้องแปลนคัก เฮ็ดออกแปลนเบิด เกลี้ยงเบิดเลย อันต้นกล้วยอันนี้ก็ตัดออกเพราะว่าเขาเน่าแล้วก็เลยตัดออก นี่อีกจักหน่อยก็เป็นเครือ เบิ่งพี่น้องกล้วย แก่แล้ว กล้วยหน้าแล้งจั่งซี้ล่ะสิบ่ลูกบ่ใหญ่ปานใดเดะ กล้วยหน้าแล้ง อันนี้ก็เฮ็ดไว้กันกระรอกบ่ให้มากิน นี่กล้วยก็แก่แหน่แล้วพี่น้องกล้วยแก่แล้วเห็นบ่ เครือบักใหญ่ทางพู้นแม่นกล้วยหอม อันนี้แม่นกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องกล้วยน้ำว้านี่ บ่ให้กระรอกมากิน ย้านเขาเอนก็เอาไม้ค้ำไว้นี่ไม้ค้ำ นี่ไม้ค้ำไว้ย้านเขาเอน ไม้ค้ำเขาไว้ นี่กล้วย อีกจักหน่อยก็แก่เบิด ก็เริ่มแก่แน่แล้วล่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยก็นั่น อีกจักหน่อยก็ตัดเครือได้ เขาใหญ่เติบแล้ว กล้วยแล้งบ่ค่อยงามปานใดดอก กล้วยหน้าแล้งแปลนไม้ลายเลยพี่น้องมึงนะแปลนแปลนมึงนะ เกลี้ยงแล้วเพิ่นเอาต้นไม้ไปไว้ทางพุ่นเบิดแล้วพุ่น ย้ายใหม่เบิด มื้อนี้ทำความสะอาดยกใหญ่เลยมื้อนี้ เจ้านายเพิ่นมา เจ้านายใหญ่เพิ่นมาก็เลยให้ทำความสะอาด แปลนเบิดพุ่นน่ะ เกลี้ยงเบิดเลยพี่น้อง อันนี้กล้วยหอมเขียว อันนี้กล้วยหอมเขียวเด้อพี่น้องมึงนะ หวีบักใหญ่พุ่นน่ะกล้วยหอมเขียวงามคือหยังนี่ เขาเอ็นก็เลยเอาไม้ค้ำไว้ กล้วยหอมเขียวมีอยู่หกหวี พุ่นน่ะ งามงามพี่น้องมึงนะกล้วยหอมเขียว มึงเขาย้อนลงมาเฮ็ดไต่สายอยู่ ย้อนลงมาคัก อันนี้ใบเตยเนาะค่ะเนาะ อัปเดตอันนี้ให้เบิ่งพี่น้อง ยังย่านเขาเอาหนีอยู่โอ้ยกำลังสิงามมึงนะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งทุเรียน ยังย่านเขาเอาหนีอยู่ เบิ่งทุเรียนงามงามพี่น้องพุ่นนะ กำลังขึ้นกำลังใหญ่กำลังแตกแขนงขึ้นมาทุเรียนงามคือหยัง ยังย่านเขาเอาหนีจากนี่อยู่ อุตส่าห์ปลูกไว้ให้เพิ่นเพิ่นเลยสิก้นหนีเฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ มันสิย้ายหนีเมียบ้านเฮาซะพี่น้องเมียใส่กระถางไปบ้านเฮาซะติ มันกำลังใหญ่กำลังงามมึงนะ กำลังนั่นกำลังแตกกิ่งแตกก้านขึ้น กำลังเป็นต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงนะ ทุเรียนเพาะเมล็ดอันนี้ทุเรียนเพาะเมล็ดเด้อพี่น้องเอ้ย งามงามเนาะมึงในอ่อนซ้อนแห้ง ปลูกไว้ให้นายนายเลยสิเอาหนีแล้ว เขาสิเคลียร์พื้นที่ มึงเนี่ยทุเรียนงามคักคือหยังเนี่ย อันนั้นก็ใบเตยงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เคลียร์พื้นที่ให้เขาเจ้าแล้ว โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ เสียดายเด้เนาะพี่น้อง เฮากลหนีซั่นติเฮากลหนีเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่อั่นให้อันนี้ก็จั่งค่อยสิกลใส่อั่น อันนั้นใหม่เดี๋ยวจั่งค่อยอั่นถามเบิ่งเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ คันเพิ่นบ่ให้ปลูกลงนี่ก็สิกลใหม่ล่ะทุเรียนพี่น้อง เบิ่งในงามคือหยังนี่กำลังเกิดกำลังงาม ทุเรียนเด้อก็เด้อทุเรียน อันนั้นกล้วยหอม มึงแปลนไม่ลายเลย เกลี้ยงคึกเลยพี่น้องเอ้ย แปลนคัก นี่กล้วยหอม จบคลิปอยู่กล้วยหอมเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน เพื่อนใหม่มากกะจ้าจ้าได้พาเล่มงาม เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ ไว้เจอกันไลไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ